จากกรณีเมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา สถานีตำรวจภูธรท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี ได้รับแจ้งเหตุมีผู้ใช้อาวุธปืนทำร้ายตัวเองในบ้านพัก ก่อนจะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลและพบว่าผู้เสียชีวิตคือ นางสาวจันทิมาหรือซ้ออี๊ดเจ้าของสบู่สับปะรดแบรนด์ดัง นางสาวจันทิมาหรือซ้ออี๊ดปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดสิงห์บุรี ที่มีผู้ติดตามในโลกออนไลน์กว่า หนึ่งจุดหก ล้านคน ในแพลตฟอร์มของ TikTok โดยเธอเป็น CEO บริษัท บี อี ไว้จำกัด หรือเจ้าของแบรนด์สบู่สับปะรด ที่เพิ่งก่อตั้งโรงงานในพื้นที่บ้านประมาณ สอง ปีที่แล้ว นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของกิจการมากมาย ทั้งทำรีสอร์ท เปิดฟาร์มหอยเชอรี่ปลูกผักผลไม้เลี้ยงหมู ตลอดจนทำน้ำส้มขาย รับจัดโรงทานและอื่นๆอีก ขณะที่สามีของซ้ออี๊ดคือนายบิ๊ก มีลูกชายเป็นโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคน ก็ได้เปิดกิจการทำแบรนด์เสื้อจำหน่ายด้วย ซ้ออี๊ดมีผู้ติดตามจำนวนมาก จากไลฟ์สไตล์ของเธอที่สู้งานขยัน ชื่นชอบแฟชั่นการแต่งตัวและรอยสัก และหมั่นทำบุญอยู่เป็นประจำ ทั้งยังเป็นคนรักครอบครัว ดูแลน้องชายและคุณพ่อเป็นอย่างดี ทำให้หลายๆ คนดูคลิปของเธอ ต่างก็ชื่นชมและอบอุ่นหัวใจไปด้วย อย่างไรก็ตามคุณพ่อของเธอ ได้เผยตอนหนึ่งว่า นางสาวจันทิมาป่วยภาวะซึมเศร้า และรักษาตัวอยู่ที่คลินิกในจังหวัดสระบุรี สอดคล้องกับที่ญาติเผยว่าปกติเธอเป็นคนร่าเริง แต่เมื่อประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา มีอาการซึมเศร้าไม่ออกไปไหน และพูดบ่อยๆว่า เหนื่อยท้อแล้วก่อนจะเกิดเหตุสลดในวันนี้ โดยในไลฟ์สุดท้ายของเธอได้พูดไว้ตอนหนึ่งใจความว่า ที่เหนื่อยทุกวันนี้ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่ทำเพื่อลูกและครอบครัว กลัวว่าถ้าตายไปลูกกับน้องจะอยู่ยังไง ก็ต้องทำรากฐานไว้ให้ดีที่สุด เพราะหากวันหนึ่งเดินออกจากบ้านแล้วตายไปจะทำยังไง ส่วนตัวโตมาอย่างลำบากเพราะไม่มี กว่าจะหาเงินได้แต่ละวัน เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ลูกโตมาแล้ว จะได้ไม่ต้องถูกเพื่อนล้อว่าลำบาก ส่วนทางด้านโลกออนไลน์ เหล่าคนที่ชื่นชอบและติดตามซ้ออี๊ดก็ได้เข้าไปแสดงความเสียใจ และไว้อาลัยต่อการจากไปอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันก็วิพากษ์วิจารณ์ สะท้อนถึงปัญหาที่ซุกซ่อนอยู่ใต้มือถือ ความรุนแรงในโลกออนไลน์ ที่มีผลร้ายมากกว่าที่คิดเพราะหลายๆ คนคอมเมนต์ โดยไม่ได้สนใจถึงสภาพจิตใจคนอื่น โดยระบุว่าหลายๆ ครั้งที่เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ หรือคนดังไลฟ์หรือโพสต์คลิป ก็มักจะมีคอมเมนต์บูลลี่ หรือเอาไปแขวนให้ถูกทำให้เข้าใจผิด และอื่นๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าห่วง และควรตระหนักถึงผลกระทบกันได้แล้ว อาทิเช่น เหมือนที่ศิลปินเกาหลีโพสต์ไว้ตอนตัดสินใจจบชีวิต ผู้คนบนโลกจะรักและใจดีกับคุณก็ในวันที่คุณตายไปแล้ว ในฐานะที่เป็นลูกค้าที่ซื้อสบู่กับเขา เพราะชอบในความเก่งของเขา เราตกใจมากเห็นคอมเมนต์แย่ๆที่ด่าเขามาเยอะมาก หลายคลิปหลายไลฟ์แต่เขายิ้มสู้มาตลอด ตอนนี้เขาคงสู้ไม่ไหวแล้วจริงๆ ฝากถึงคนที่ชอบพิมพ์ด่าคนอื่น คิดถึงใจเขาใจเรากันบ้างอย่าสนุกกับความทุกข์คนอื่น ดวงตาที่งดงามที่สุดคือดวงตาที่มองเห็นความดีคนอื่น อย่าใจดีมองเห็นกันในวันที่เขาไม่อยู่แล้ว ภูมิคุ้มกันคนเราไม่เท่ากัน กว่าจะผ่านไปแต่ละจุดแต่ละขั้นมันทรมานใจนัก บางคนดูเหมือนปกติทุกอย่าง แต่จริงๆใจเขาอาจขุ่นมัวก็เป็นไปได้ สภาพจิตใจไม่มีใครมองเห็น การเที่ยวด่าใครต่อใครเพื่อความสนุกก็เช่นกัน ก่อนหน้านั้นโดนดราม่าเยอะจริงโดนด่าแรงจริง ซึ่งช่วงหลังๆมานี่เขาดีขึ้นมากๆเลยนะกำลังไปได้ดีเลยคอมเมนต์ส่วนมากมีแต่คนชม จากที่ไม่ชอบก็มีคนรักเยอะขึ้น คำพูดทำร้ายกันได้จริงคือเรื่องจริงค่ะ เป็นแผลทางการรักษายังหายได้ แต่แผลทางใจมันยากที่จะลบลืมเสียใจด้วยนะคะ บางคนชอบด่าคนอื่นสนุกปากด่าแบบตะบี้ตะบัน แบบด่าจนแบบเหมือนเขาทำเรื่องเลวร้ายมาก ทั้งที่เขาก็ใช้ชีวิตปกติแต่หารู้ไม่ว่า การที่เขาไม่ตอบโต้ไม่อะไรไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็น เราเห็นคนชอบด่าแฟนยูทูบเบอร์ชื่อดังคนหนึ่ง เราสงสารนางมาก คือคนเรามันสามารถด่าคนที่ไม่รู้จักกันได้ขนาดนี้เลยหรือ อย่างไรก็ตามก็เป็นข้อคิดได้เป็นอย่างดีสำหรับชาวโซเชียลที่ชอบคอมเมนต์ด้านลบๆ